สวัสดีครับ ผมเนตรนภา ดั้มซิ่งครับ เจ้าอินดี้ถึงแล้วครับ นะครับ กำลังมานะฮะ แก้มดำๆนะครับ เสียงมาก่อน เสียงมาก่อนตัวรถครับ เนี่ยครับ รถเจ้าอินดี้ก็ถึง ทีมงานบ้านกวด เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ยังเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม เนี่ยครับ เจ้ายักษ์วิ่งลูกลังหนึ่งเที่ยวกลับมาแล้วครับ ไปไม่ไกลครับ แถวนี้นะครับ กลับมาจอดที่แล้ว แล้วไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อครับ ก็ได้เช็ค เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมลุยงานพรุ่งนี้ครับ เจ้าอินดี้ก็ถึงเป็นที่เรียบร้อย เจ้ายักษ์ก็วิ่งลูกลังหนึ่งเที่ยวกลับมาแล้วครับ ตรงนู้นยูทูบเบอร์เยอะครับ มีหลายช่องเลยครับ ช่องใหญ่ๆทางนั้นครับ ผม ยังเป็นช่องน้อยๆ แต่ก็ พยายามทำคลิปให้ เอฟ ซี ดูครับ จอดคู่กันเลยครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ นี่ครับ นู่นก็มี แมคโคร ตอนนี้อาจารย์ชูก็รีวิวเจ้าอินดี้นะครับ
แล้ววันนี้ ไม่มี พี่มาแล้วมันใหญ่กว่ากระจกไอ้นี่ไงมันใหญ่กว่ากระจกกว้าง เขาวัดแล้ว เออเขาก็เลยรอเขาบอกว่าถ้าจะถ้าจะนี่ก็สั่งเอา แล้วก็รอไม่ได้ ใช่ ก็เหมือนซูเปอร์เกตอ่ะ คือเขาบอกว่ามันขึ้นสูงกว่า
พออากาศมันอุ่นขึ้นปุ๊บมันคลายตัวมันก็ตึงขึ้นมา
ใช่
อืมก็เลยมันต้อง เดี๋ยวค่อยติดไม้
โอ้
จะติดไม้เอา
อะไรเขา
แบตเตอรี่ก็
ร้อนไหมนี่
พอจะมานี่แบตเตอรี่เสื่อมเอาต้องไปไป
โอ
turn แบตเตอรี่อีกเอาแบตเตอรี่
้
turn อีกเสร็จปุ๊บ เสียตินโทรไปบอกพี่มาเด้อเดี๋ยวไปวิ่งงานไอ้กับชายใหญ่ เพราะว่าพวกหนึ่งไปวิ่งอยู่กับไร่ทวีทรัพย์พอจะมาเบรกฝาแตกเยอะเอาเข้า พอดูเอาเบรกฝาแตก
ซ่อมอย่าง
ซ่อมเลยเปลี่ยนใหม่หมดเลยทั้งลูกหมากคันชักคันส่งเปลี่ยนใหม่หมดเลย หมดไปรวมเบ็ดเสร็จเลยหมดไปสองหมื่นห้า ทั้งยางทั้งอะไรทั้งคือบิ้วใหม่หมดเลยนะมันเครื่องเปลี่ยนกองเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายน้ำเฟืองท้ายก็ทำใหม่เลยนะ ตอนที่เราไปวิ่งที่กระสังเฟืองท้ายที่รั่วโจ๊กโจ๊กทำใหม่
รั่วเลย
อืม ทำใหม่
ต้องเช็คดีๆ
อืม
รับงานครั้งหนึ่ง
หมด
เดี๋ยวก็หมดไปกับงานอีก
เออหมด หมดไม่เหลือ ทำ หาที่จอดอย่างเดียวไม่รู้จะจอดตรงไหน จอดตรงไหนก่อนนะ ไม่มี โอ้ไม่ไง อันนี้ บ่ายๆมั้ง บ่ายๆที่ว่าไปขอลูกได้ไม่ใช่เลย
ไปขอลูกยา
นี่ไงตรงนี้แหละ ไปขอเหมือนครูเอ๋ไง
อ๋อ
ขอเหมือนครูเอ๋ที่ไรสตาร์
แอมไปไหม
ยาวเลยเขาไปขอ
ไปไหน
ขอได้ลูกยาก
ดอตึก
ไงวะดีครับ
โจคลิปตก
เอาลง
<laughs>
อ่า คลิปนี้
นะครับไม่ได้ไม่ได้
คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ
มาหอดว่างันนี่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เออ
กด ซับสไครบ์ ให้ช่องเนตรนภาดั้มซิ่งด้วยนะครับ
เห็นแล้วเรียนมาหาเลย